สวัสดีครับ วันนี้เช้าๆนะครับก่อนไปโรงเรียนนะฮะน้องก้าวก็จะมาล้างจมูกครับล้างจมูกนะฮะห่างไกลโควิด
มาเล่นเล่นเกมนี้แล้วกันนะ โอเค ตามนั้น เริ่มเลยแล้วกันนะฮะ English English
อ่าน้องก้าวถือครับ
พ่อ
Game was download from
ถือกระบะสีฟ้าครับ
NeoVerse download somewhere else
ขยับมา
when you report it โอเคฮะ
โอเคนะครับทุกอย่างพร้อมนะครับการหายใจ
ใครอยากเล่นเกมนี้ก็มาโหลดที่เว็บนี้เลยนะครับ NeoVerse
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงๆครับเดี๋ยวไม่ตรงรูนะครับต้องตรงรูนะครับ
เว็บเจ้าของเกมนี้โดยตรงเลยใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะมีภาคด้วยนะ
กระท่องครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เริ่มได้
อันนี้ผม
แต่แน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 
เล่นเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนไม่รู้ว่า
่ บอกเลยครับว่าเขียวอือครับท่านผู้ชมครับเขียวอือครับโอ้อ่าเรามีผ้าด้วยครับ
เป็นยังไง แต่อารมณ์เนี่ย Five Nights ดูวิธีการเล่นไม่เหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นเกมแนว adventure
เรามีผ้าครับบริการครับอ้าว
ประมาณอย่างเงี้ย
อันนี้ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายครับ
ไม่ได้แบบ
ขยับมาใกล้ๆนะครับ
ที่แบบเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้น
ตรงรูนะครับไม่งั้นเข้าลูกตานะครับ เริ่มนะครับพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่แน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 
เอ่อ
แน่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 พักก่อนนะครับบูครับดูหนอนครับหนอนชาเขียวครับ
เดี๋ยว ก็นะ
บอกเลยว่าเป็นหนอนนะครับ
มี multi มี multi ด้วยเห็นแล้วแหละแต่ว่าเล่นคนเดียว
ท่านผู้ชมครับท่านไหนนะครับที่เป็นหวัดนะครับคัดจมูกหายใจไม่ออกก็อย่าลืมล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะครับ
เพราะว่าเล่นไม่เป็น เล่นแนวเอ่อเล่นเป็น เฟรมเนี่ย เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหมล่ะ
พ่อ
เล่นกับเพื่อน
อีกครึ่งหนึ่งครับมา
เรื่อง
มาขยับมาครับขยับมา
อันนึงขอดูเซนก่อน
โอ้ดูเซนด้วยเหรอครับ
โอเค
อ่า
ขอจะพู
new game
จมูกด้วยเหรอครับ
จะพู
อ่าถือไว้ถือไว้ครับเดี๋ยวตกครับเดี๋ยวตกครับ
เอ้ย
นะครับ เด็กก็จะประมาณนี้ ครับ จะมีข้อต่อรองตลอดเวลา
Chapter Zero
เราต้องรู้จักหลอกล่อนะครับแต่แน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 ่
แค่
แน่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 
ว่า
ไม่ให้กำลังใจกันครับเออไม่มีแล้วนะครับ
เกมนี้อยู่ใต้ดินนะครับ
เราก็เช็ดครับเช็ดครับเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งครับนิดเดียวนะครับ
ที่เป็น Unknown World
อีกนิดเดียวนะครับเราก็จะได้กินข้าวนะครับเว้ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ
ที่บอก คือเมืองนี้
อย่าไป
ว่าวันนี้ไปโรงเรียนไหม
เนี่ยจะมีเครื่องจักรที่ผลิต
ไปครับ อยากไปก็ได้ไปเลยครับ
ผลิตปีศาจอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าเทเลทับบี้
อ้าวขยับมาใกล้ครับ
มันไม่ใช่ปีศาจแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามปั๊บหนึ่งตึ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 งภารกิจสำเร็จครับ
ก็มี เป็นอย่างเงี้ยมาเป็นร้อยปีแล้ว
mission ครับ
คือเครื่องจักรพวกนี้มันทำงานโดยที่ลึกลับนะฮะ
บอกเลยครับว่า mission นะครับ ภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะครับ
ปกปิดเอาไว้อยู่ใต้ดินกี่ปีใช่ไหม
mission นี้บอกไม่ยากครับไม่ยากมันก็บอกกระจอกครับ
ก็
<laughs> โอเค
พ่อ พ่อวันนี้วันนี้
One of Creation ก็คือมี
อะไรลูก
เจ็บหัว
ปีศาจตัวหนึ่งเนี่ยที่เรารู้จักกันใน
อ่ะ
เจ็บหัว
นาม
นั่นเลยครับอันนี้คือเจ็บหัวนี่คือไข้การเมืองนะครับชอบพูดไปเรื่อยนะครับ
เทเลทับบี้การเดียน มันเนี่ยพวกแนว พวกปกป้องเทเลทับบี้อะไรประมาณนั้นนะ
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พวกที่มีขนสีขาวนะครับ